สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ อาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ คลิปนี้จะชวนไปทำขนมปังนะครับ เป็นขนมปัง ทูโทนนะครับ นั่นก็คือขนมปัง มิกซ์เบอรี่นะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยผมใส่แยมเม็ดรสบลูเบอรี่ไว้ด้วยนะครับ แป้งวันนี้ที่ใช้นะครับ เป็นแป้งจากร้านคุณน้ำทิพย์นะครับ ชื่อว่า Midorichikyu Bread Flour นะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นะ โอเค แป้งตัวนี้เหมาะสำหรับทำขนมปังนะครับ เนื่องจากมีปริมาณโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับ ก็สามารถตามไปสั่งซื้อได้ที่คุณน้ำทิพย์ได้เลยนะครับ อ่ะ มาดูส่วนผสมนะครับ แป้งกับน้ำตาลนะครับ ใส่รวมกันไว้แล้ว นะ ของเหลวจะมีวิปปิ้งครีม ไข่ไก่ แล้วก็น้ำเย็นนะครับ อ่า ตวงให้เรียบร้อยนะครับที่เหลือจะมีผงมิกซ์เบอร์รี่นะครับ เนยจืด เกลือ แล้วก็ยีสต์นะครับ อ่า ผงมิกซ์เบอร์รี่ที่ผมใช้นะครับ เป็นของ Queen Bakery นะ สามารถตามไปสั่งซื้อได้นะครับ มีหลายรสชาติเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ หลังจากที่เราใส่เนยไปแล้วนะครับ ลองเช็คฟิล์มดูนะครับ ได้ฟิล์มแบบนี้นะครับ บางประมาณนี้ ผมโอเคละ จากนั้นนะครับ ผมจะแบ่งครึ่งโดเนาะ เพราะวันนี้เราทำเป็น ทูโทน นะครับ แบ่งออกมาครึ่งนึงก็ประมาณ อ่า หนึ่งพัน กรัมนะครับ วันนี้เราทำสูตรแป้ง หนึ่งกิโลนะครับ อ่ะ ใส่ผงมิกซ์เบอร์รี่นะครับ อาจจะเติมน้ำ เปล่าสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ครับ ครับ นวดให้ส่วนผสมของผงมิกซ์เบอร์รี่กับตัวแป้งโดรวมตัวกัน เมื่อเขาเข้ากันนะครับ ใส่ภาชนะพักไว้นะครับ ลวกหรือว่าปั้นให้เป็นก้อนกลม ให้เขามีผิวเรียบนะครับ รวบนะครับ ทั้งสองสีเลยนะ ทั้ง ทั้งสีขาวแล้วก็สีมิกซ์เบอร์รี่นะครับ นี่ คลุมหน้าพักไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับ เมื่อครบเวลานะครับ ลองเช็คแป้งโดดูนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเนาะ ขยายตัวค่อนข้างเยอะ นะ ครับ ตัวมิกเบอรี่เนี่ยเปิดออกมาเนี่ยกลิ่นหอมมากนะครับ วิธีการเช็คเอานิ้วแตะแป้งแล้วก็กดลงไปนะครับ ถ้าเขามีรอยบุ๋มค้างไว้อย่างเงี้ยโอเคแล้วนะครับ จากนั้นก็เทแป้งโดลงบนโต๊ะแผ่โดออก ผมจะตัดแบ่งโดก้อนละประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ วันนี้จะได้ loaf นะครับประมาณ สี่ โลฟนะ ตัดแล้วก็ชั่งนะครับ พยายามตัดให้น้อยครั้งที่สุดนะครับ นะ ปั้นเป็นก้อนกลมหรือว่าเรียกว่า pre-shape นะครับ ขั้นตอนนี้เราจะปั้นหลวมๆนะครับ แล้วก็พักไว้ ทั้งสองสีเลยนะครับ ปั้นเป็นก้อนกลม นะครับ ถ้าติดก็โรยแป้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลุมหน้าพักไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าเราปั้นแน่นมากเนี่ยเราอาจจะต้องพักนานขึ้นไปอีกกว่าโดจะรีแลกซ์นะครับ อ่ะโอเค เมื่อครบเวลานะครับ โดรีแลกซ์แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปจริงใส่พิมพ์กันนะครับ วิธีการขึ้นรูปมีหลายแบบนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เมื่อรีดนะครับไล่อากาศทั้งสองสีเสร็จแล้วนะครับ ผมก็โรยด้วยบลูเบอร์รี่เม็ดนะครับ หรือว่าเป็นแยมเม็ด ใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อหรือว่าสอบถามได้ที่ร้านคุณน้ำทิพย์ได้เช่นกันนะครับ กระจายให้ทั่วนะครับ แล้วก็ม้วน นะครับ ม้วนเข้ามาเก็บปลาย นะครับ ซีลปลายให้สนิท จากนั้นนะครับก็สีขาวนะครับ โรยเช่นเดียวกัน หรือใครจะเปลี่ยนเป็น พวกลูกเกดหรือว่าแคนเบอรี่ก็ได้นะครับนะทำได้เช่นเดียวกันเนาะ จากนั้นก็ใส่ไว้ตรงกลางเลยครับ แล้วก็ม้วน โอเค ม้วนเข้ามา ม้วนเข้ามานะครับ จากนั้นก็ซีลปลายให้สนิท อ่า เรียบร้อยนะครับ ใส่ลงในพิมพ์นะครับ พิมพ์ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ทำจนครบนะครับ ผมก็จะพักไว้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาทีนะครับ ผ่านไปครึ่งทางก็จะวอร์มเตา ไฟที่วอร์มก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย องศานะครับ โอเค คุมหน้าพักไว้นะครับ ครบเวลาเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า อันนี้นะครับ ครบเวลาแล้ว นี่ขึ้นมาระดับนี้นะครับ ก็ห่างจากขอบนะครับ ประมาณ อ่า หนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งนะครับ อ่า อันนี้ผมจะปิดฝาอบนะครับ อ่า หรือใครจะเปิดฝาก็ได้นะครับ เปิดฝาก็ให้เขาขึ้นมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ อ่า ปิดฝา แล้วเดี๋ยวเราจะเอาขนมปังเข้าอบนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีนะครับ อ่า โอเค เอาเข้าอบกันเลย ครบเวลานะครับ ผมจะหยิบออกมาหนึ่งโลฟก่อนนะครับ แล้วก็เคาะดูนะครับว่าสีที่เขาออกมาเนี่ยเป็นยังไง ตามที่ผมต้องการไหม ได้แบบนี้นะครับ สีโอเคแล้วนะครับ ผมเอาทั้งหมดออกมา จากนั้นก็เคาะแล้วก็วางบนตะแกรงพักให้เย็นนะครับ อ่า สีค่อนข้างสวยเลยครับ อ่า โอเค ต้องระวังนิดนึงเนาะ อ่า อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพักให้เย็นแล้วก็ชิมรสชาติกันนะครับ อ่า อันนี้เย็นแล้วนะครับ ผมก็หั่นนะ เอ่อ ใครสนใจแท่นหั่นนะครับ สามารถหาได้ที่ Shopee หรือว่า Lazada นะครับ ก็มีนะ เรียกว่าแท่นหั่นขนมปังนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ออกมาแล้วนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ สีก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ได้จัดจนเกินไปเนาะ อันนี้แพ็คใส่ถุงนะครับ ก็เตรียมขายนะ ถุงนะครับ ผมก็สั่งซื้อจาก เอ่อ Shopee หรือ Lazada นะครับ เป็นถุงใส่ขนมปังขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กรัม นะ โอเคนะครับ ปิดปากให้สนิทนะครับ ต้องรอขนมให้เย็นก่อนนะครับ ถึงจะแพ็คได้เนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวชิมรสชาติกันครับ คือตัวเนื้อขนมปังเนี่ยมีความนุ่มมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะฉ่ำ หมายความว่าเนื้อไม่ได้แห้งนะครับ อ่า อันนี้ลองฉีกดู อืม กลิ่นหอมมากนะครับ อืม โอเค ชิมรสชาติครับ อืม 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 ตัวขนมปังนะครับ มีความนุ่มหนึบเล็กน้อยนะครับ อร่อยมาก รสชาติหวานอ่อนๆนะครับ ไม่ได้หวานมากจนเกินไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ใครสนใจก็สามารถตามไปสั่งซื้อแป้งได้ที่ร้านคุณน้ำทิพย์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไป ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ